ครับผมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับสี่หนุ่มเจลบอยนะครับ รับรางวัลได้เลยครับ ครับผมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับเรียนเชิญครับ
ครับเอ่อ เนื่องด้วยพี่บอสติดภารกิจมาไม่ได้นะครับก็เลย พวกเราลูกพี่บอสก็เลยมารับแทนนะครับผมก็ พี่บอสฝากมานะว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆกับรางวัลนี้นะครับก็ ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณ FEED X KHAOSOD Award สองพันยี่สิบห้า นะครับผมขอบคุณ อ่าคณะกรรมการทุกท่านครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนในทีม Rookie World ครับ แล้วก็ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในซีรีส์ Gelboys สถานะกักใจครับทั้งทีมอ่า Pre-production Production Post Production พี่ๆทีม พี อาร์ ทุกคน อ่าขอบคุณไอชีอีนะครับผม แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ
เอ่อ ขอบคุณ FEED X ข่าวสดนะคะที่ เอ่อให้รางวัลพวกเรานะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง เอ็ม จี ไอ ค่ะ แล้วก็ทาง ที วี Thunder ที่ให้โอกาสพวกเรามาทำงานดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณไอชีอีค่ะ ขอบคุณ ผู้ประพันธ์แล้วก็นิยายหยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ ที่ทำนิยายเรื่องนี้มาให้เราเนาะแล้วก็ขอบคุณนักแสดงค่ะ เอ่อขอบคุณอิงฟ้าชาลอตที่ เอ่อเป็นตุลและลันได้สมบูรณ์แบบนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่น็อตด้วย แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกๆคนที่รักแล้วก็สนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ครับผมก็เพิ่มเติมจากที่ปอยพูดนะครับ ก็ต้องขอบคุณปอยด้วยที่ ร่วมกันกำกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ อ่าผมอยากขอบคุณทีมงานทุกคนที่มีส่วนร่วมกับซีรีส์เรื่องนี้จริง ๆ แล้วก็ทีมผู้ผลิตทุกคนที่ให้โอกาสพวกเราได้มาทำโปรเจกต์นี้นะครับ ทั้ง เอ็ม จี ไอ ทั้ง ที วี Thunder และไอฉียี่นะครับผม และผมขอเสริมอยากขอบคุณทีมงานทุกทุกทุกแผนกเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมศิลปกรรมโลนินทีม ทีมกล้องไทนี่พี ทีมไฟไทยบันเทิง ทีมสวัสดิการ และทีมนักแสดงทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำโปรเจกต์นี้มานะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับ
เออสวัสดีครับ พวกเรา Be On Cloud นะครับผม อันนี้เอ่อดีใจมากเพราะว่าไม่ใช่แค่เอิ่มรางวัล Top Tier Boy Love Series แห่งปี เรามีซีรีส์เรื่องเดียวครับ ปีที่แล้ว ก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการที่เห็นค่าความตั้งใจของค่ายเล็ก ๆ อย่างพวกเรานะครับ ที่ทำทุกอย่างด้วย passion แล้วก็ จริง ๆ ทุกเรื่องผมดูหมดเลย ผมก็รู้สึกว่าในฐานะหนุ่มวายก็ดีใจที่วงการวายสนุกขนาดนี้ครับ ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงคือ ตอนนี้พวกเราซีรีส์วายที่เคยถูกมองว่าเป็นชนกลุ่มน้อย วันนี้เราพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า พวกเราทำได้มากกว่าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็ อย่าเพิ่งเลิกสนับสนุน เพราะว่าอุตสาหกรรมบันเทิงมันทำอะไรได้มากกว่าความบันเทิงจริง ๆ นะครับ ฝากรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ ให้ผู้กำกับพูดหน่อยดีกว่า
ค่ะก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณ Be On Cloud นะคะที่กล้าที่จะทำงานที่มันท้าทาย แล้วก็เราก็รู้ว่ามันยากมากๆ แต่วันนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่พิสูจน์ว่าพวกเราก็ทำงานยากๆได้ดีอยู่ <laughs> ขอบคุณนักแสดงมากๆ ขอบคุณเจดและไบเบิลและนักแสดงทุกๆคน ทุกคนพางานชิ้นนี้มาได้อย่างเต็มภาคภูมิจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะ เพราะว่าจริงๆ คือมันมันมีหลายอย่างมากเลยที่ที่คิดในหัวอยู่ตอนนี้ก็แต่อยากพูดแค่ขอบคุณจริง ๆ ครับผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนได้ดู เพราะว่าเราตั้งใจมากเลยครับผมแล้วก็
อืม
อืมครับผม ดีใจมากๆครับผมก็อ่าอยากให้สนับสนุนเราไปต่อผมติดตาม eight hours ได้ครับผมปีหน้า
ฮัลโหลครับ อุ้ย เสียงมันก้องจริงนะ ก็ขอบคุณทาง feed ทางข่าวสดนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณวิวด้วยนะครับที่เป็นที่ให้เราฉายฮะ แล้วก็ขอบคุณช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่เป็นที่ให้เราฉายเหมือนกันครับ แล้วก็สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ support โฟร์ Minutes ไม่ใช่แค่ โฟร์ Minutes ทุกเรื่องเลยครับ แล้วก็ เรารู้สึกว่า เรากำลังทำงานที่คุณภาพ อยู่ มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคน support สิ่งที่พวกเราภูมิใจครับ ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มรัชชานันท์นะคะ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกๆคนค่ะ ขอขอบคุณ Feed X ข่าวสด Award สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านค่ะ พลูโต ไม่ได้เกิดจากความพยายามของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของทีมงานทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมเขียนบท ผู้กำกับ นักแสดง รวมไปถึงทีมงานเบื้องหลังทุกๆท่าน ฟิล์มขอขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ ขอบคุณพี่ถา ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่าน ขอโทษค่ะ ตื่นเต้นมากเลย ขอบคุณการสนับสนุนของแฟนคลับทุกๆคนค่ะ ขอบคุณลูน่า ขอบคุณยายเดือน กำลังใจจากทุกๆคนทำให้พวกเรามีพลังยืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณจากใจอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับผมเพิร์ทครับ
สวัสดีครับผมแซนต้าครับ
ก็จริงๆต้องขออภัยมากเลยนะที่เราไม่ได้ไปรับด้วยตัวเองนะครับจริงอยากไปมากๆเลยแต่ต้องขอบคุณมากทาง feed
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ Feed X ข่าวสด
นะครับ
Award สองพันยี่สิบห้า นะครับผมขอบคุณสำหรับรางวัลคู่จิ้นแห่งปีนะครับ
ครับผม ครับผมดีใจมากที่คณะกรรมการเลือกให้เราเป็นคู่จิ้นแห่งปีนะก็ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับยังไงก็อยากจะฝากพวกเราไว้ด้วย
เป็น ใช่ครับ ใช่ ฝาก support พวกเราต่อกันไปด้วยนะครับผมและเอ่อปีหน้าเดี๋ยวมีอะไรสนุกๆกันแน่นอนครับ
อีกเยอะแน่นอนครับขอบคุณ feed มากครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ Feed X ข่าวสด Award สองพันยี่สิบห้า อีกครั้งด้วยนะคะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ ที่ มองเห็นแล้วก็ให้คุณค่ากับผลงานนักแสดงตัวเล็กๆคนนี้ค่ะ ทุกๆผลงานของฟิล์มนะคะ ล้วนแล้วออกมาจากความรักที่มีต่อศิลปะการแสดงค่ะ ขอขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ ขอบคุณพี่ถา ขอบคุณทีมงานทุกๆคน ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณพี่น้ำตาล ขอบคุณที่เป็น partner ที่ดีสำหรับฟิล์มมากๆนะคะ วันนี้ฟิล์มพาพลูโตมารับรางวัลได้แล้วนะคะพี่
ขอบคุณครับ อ่าผมปอนพลวิทย์เกตประภากรนะครับผม ก็วันนี้เป็นเกียรติมากแล้วก็เป็น privilege ของผมมากที่ขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ครับอาขอบคุณทุกคนขอบคุณทีมงาน broadcast ทีมงาน Reset the Series ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยติดตาม แล้วก็คอยสนับสนุนผมนะครับอ่ารวมถึงเพื่อนๆนักแสดงทุกคนแพน พี่บอม เอ็น เจ อินดี้และอื่นๆ มากมายนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่อ่าคอยสนับสนุนให้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมรัก ขอบคุณที่คอยเอ็นดูผมตลอด แล้วก็คอยทำความรู้จักกับผมผ่านผลงานของผมครับอาขอบคุณทุกคนในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณครับ